เรียนอาจารย์ที่เคารพ กระผมนายณัฏฐพล ณ น่าน นิสิตวิทยาลัยการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยพะเยา วันนี้กระผมจะนำเสนอบทความทางวิชาการเรื่อง พลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมสมัยนิยมครับ การเปลี่ยนแปลงของสำนวนสุภาษิตไทยในสมัยปัจจุบันนั้น มีหลายสำนวนที่ถูกดัดแปลงไปจากเดิมทั้งในด้านรูปแบบและความหมาย หากพิจารณาความหมายใหม่ที่ปรากฏพบว่าไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นธรรมชาติและลักษณะเฉพาะของภาษาที่สามารถมาเล่นเพื่อเสียดสีล้อเลียนสังคมได้เท่านั้น แต่ในมิติของภาษาก็มีข้อเท็จจริงของสังคมบางประการแฝงอยู่ นั่นก็คือ กระแสการเปลี่ยนแปลงสำนวนรักวัวให้ผูก รักลูกให้กอด กับพลวัตของสำนวนภาษาไทยในสื่อออนไลน์ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สำนวนสุภาษิตไทยเปลี่ยนแปลง เกิดจากกรณีที่คณะกรรมการศึกษาปฐมวัยแห่งชาติ โดยให้เหตุผลว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดค่านิยมใหม่ที่จะช่วยเติมเต็มความอบอุ่นในครอบครัวมากยิ่งขึ้น เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องประหลาดสุภาษิตไทยของสุภาษิตไทยคำพังเพย เป็นคำโบราณที่มีมานานแล้ว ด้านการเมือง สำนวนเก่า คารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง สำนวนใหม่ อ่านสคริปต์เป็นต่อ รูปหล่อเป็นฝ่ายค้าน เสียดสีสังคม สำนวนเก่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน สำนวนใหม่ ซื่อยังคงอด คดกินได้นาน ตลกขบขัน ปลาหมอตายเพราะปาก สำนวนใหม่ ปลาหมอตายเพราะป่วย วัฒนธรรมนิยมเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตไทยในอินเทอร์เน็ต วัฒนธรรมสมัยนิยมในปัจจุบันได้รับการสนใจจากนักวิชาการในวงกว้าง มีหลายสถาบันได้จัดอภิปรายบรรยายเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ประกอบความรู้ โดยมุ่งประเด็นศึกษาเรื่องให้เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมสมัยนิยม หรือวัฒนธรรมกระแสหลักจากมุมมองของสารต่างๆ วัฒนธรรมนิยมถูกเข้าใจกันว่าสนใจสิ่งที่เป็นแฟชั่น สิ่งที่เป็นเรื่องรวม หรือเรื่องที่คนส่วนใหญ่ในสังคมมีความคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร การแต่งตัว ความคิด ทัศนคติ ความที่ไม่ใช่วัฒนธรรมชั้นสูง ทำให้วัฒนธรรมสมัยนิยมเป็นสิ่งจับเข้าง่าย บริโภคนิยม เป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นในวิธีการผลิตแบบทุนนิยมสมัยใหม่ เพื่อให้มนุษย์ต้องการบริโภคมากขึ้น จึงเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมและวัฒนธรรมร่วมสมัย โดยมีสื่อเป็นตัวกลางในการกระตุ้นจูงหรือโน้มน้าวให้มนุษย์มีความรู้สึกคล้อยตาม ตัวอย่างสำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านบริโภคนิยม สำนวนเก่า เอาหูไปตาเอานาไปไร่ สำนวนใหม่ เอาหูไปตาเอานาไปพารากอน สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านเพศวิถีทางเลือกที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศ ในสำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่นี้ มีการดัดแปลงเนื้อหาที่สอดคล้องกับปรากฏการณ์ความหมายหลากหลายทางเพศ แม้จะเป็นการใช้มิติทางภาษาเล่นล่อโดยไม่ได้มุ่งหวังสร้างนิยมความหมายให้ตรงตามรูปประโยค สำนวนเก่า คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง สำนวนใหม่ คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์ สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านการบูชาความงาม ปัจจุบันธุรกิจความงามได้เติบโตอยู่ในกระแสวัฒนธรรมสมัยนิยมเป็นอย่างมาก อิทธิพลของความคิดของวัฒนธรรมตะวันตกที่บูชาความงาม เกลียดกลัวความแก่ ความอ้วน วาทกรรมความงามในสำนวนไทยร่วมสมัยที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมสมัยนิยมไว้ ตัวอย่างต่อไปนี้ สำนวนเก่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สำนวนใหม่ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะโบท็อกซ์ สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยม ด้านการคนละทอนวัฒนธรรมต่างชาติ ในปัจจุบันโลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคโลกาภิวัตน์ ทำให้เกิดเชื่อมต่อของวัฒนธรรมและถือเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่เกิดการครอบงำทางวัฒนธรรม เช่น อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น สำนวนใหม่ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย เปิดกังนัมสไตล์ให้ลูกท่านเต้น สุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสมัยใหม่ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมากขึ้นทุกวัน และได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของคนร่วมสมัย เช่น ว่าแต่เขาอิเหนาเป็นเอง สำนวนใหม่ ว่าแต่ทรูมูฟ AIS เป็นเอง สรุป การพลวัตของสำนวนสุภาษิตไทยในสื่อมีผลสูง เนื่องจากแนวคิดหลังสมัยใหม่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสวัฒนธรรมยุคสมัย หรือแม้แต่ความพอใจของแต่ละบุคคล จึงล้วนเปรียบเทียบกันไม่ได้ มีการอ้างอิงหรือยืนยันได้แต่เฉพาะในบริบทวาทกรรมเท่านั้น และมีอิทธิพลต่อโลกทัศน์และชีวทัศน์ของคนรุ่นใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ